สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะก็อยู่เกม LOL Wildrift นั่นเองนะครับผมนะผมก็อยู่กับตัววารัสนั่นเองนะฮะ ท่านผู้ชมสังเกตที่ผมซื้อของชิ้นแรกเมื่อกี้นะฮะโอ้โหวารัสนะครับผมตำแหน่ง mid lane นะฮะหรือว่าเล่น AP นั่นเองนะครับผมนะก็สายเวทนะครับผมนะฮะก็ถ้าพูดตรงๆเลยก็คือ carry สายเวทนะครับผมนะฮะ ผมชอบเกมนี้ตรงที่แบบว่ามันแล้วแต่เราอะเราจะเล่นอะไรก็ได้นะครับผมขอให้มันโหดก็แล้วกัน แต่วารัสเล่นได้นะความคิดผมนะ อุ้ยไอ้เหี้ยแม่นว่ะ กูวิ่งไปโดนเอง โอ้โห เนี่ยผมนี่เขาเรียกเล่นอะไรไม่เคยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ ผมขอแนะนำอีกทีไม่เชิงว่าแนะนำนะฮะเขาเรียกว่าก็เขาเรียก ไม่แนะนำไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับผมนะแต่ว่ามันโหดนะผมไม่รู้ว่า ผมไม่เคยเล่นใน PC มาก่อนนะครับผมนะฮะแต่ความรู้สึกผมบอกมันโหดมากเดี๋ยวลองดูกันเลยก็แล้วกันนะครับผมนะผมไม่รู้ว่า มันจะ work หรือเปล่านะแต่ว่า มันก็โดนกดยากเหมือนกันนะเพราะมันมีธนูยิงระยะไกลเคลียร์ creep ได้อยู่นะฮะถ้าเอามาเล่น mid lane เนี่ย มันจะแพ้พวกตัวอาริอย่างนี้นะครับผมที่แบบว่ามันโดดเข้ามาแล้วส่งหัวใจมายั่วอะไรประมาณนี้นะเฮ้ยอุ้ย ใจเย็นดิ มันต้องรอของสักนิดนึงนะครับผมนะฮะสำหรับเล่นสาย AP นะครับผมเอาจริงมันทุกสายแหละมันก็ต้องรอของหมดแหละฮะไอ้เหี้ยนี่แม่งปลาลมแม่งแม่นวะ โอ้ยมันบินวอลกันอีก เกาะป้อมไหมฮะอ้าวมาแล้วครับผมของชิ้นแรกฮะ โอเคเสร็จแล้วก็ผมจะออกเป็น item ใหม่ครับผมนะไม่ใช่ว่า item ใหม่มันผมได้ยินข่าวว่ามันไม่มีใน PC นะ item นี้ Orb นั่นเองนะ Infinity Orb นะครับผมนะซึ่งไอตัวนี้ดีมากนะครับผมนะเวลาเลือดศัตรูต่ำกว่า 20% มั้งหรือว่าก็ต่ำกว่านั่นแหละนะครับผมมันจะติดคีนะครับผมนะฮะซึ่งมันจะดีมาก เฮ้ยลิง โอ้200แรงนะแรงนะ เฮ้ยมีบวกมีบวกมีบวก พี่เติมอยู่น้องพี่เติมอยู่ บวกได้บวกได้บวกได้ โอ้โหแรงจับแม่งโอ้โหแรงแรงเจ็บเจ็บโอ้โหเขี้ยมันแฟดหนี โอ้เขี้ยมานะผมหมด โอ้โหอะไรวะ อะไรลิงอะไรลิงไอ้เหี้ยอันติกากัส มึงก็ได้มึงก็ได้เอาก็ได้แรงนะผมบอกแล้วว่าแรงผมบอกแล้วว่าแรง โอ้โห ยิงเลือดไหลเป็นน้ำอะผมบอกว่าเลย late game มันจะแรงกว่านี้นะครับผมนะผมบอกไว้เลยมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะเพราะว่าเวลาเลือด low มันจะติดคีแบบรัวๆเลยนะครับผมนะ ผมบอกเลยว่าสายนี้จะโหดต่อเมื่อเรามี orb นะครับผมมีชิ้นที่2แล้วเอ้ยเชี่ยโอ้ยชิบหายละ ยิงจับหน้ายิงแล้วก็ แตกไปดิโอ้เป็นไงผมบอกแล้วว่าแรงมากครับผมเฮ้ยเฮ้ยหิวหิวอะไรกินผลพี่กินผลไม้น้องนี่ไงเอาไม่ตายนี่ยิงแม่งเลย เฮ้ยผมเห็นลิงคันนี้ผมว้าวกลับนี่ครับผมนะมันจะโหดต่อเมื่อมีชิ้นนี้นะครับผมนะไอเทมนี้ กลับบ้านไปซื้อเลยครับผมไอเทมที่สำคัญมากนะสำหรับเล่นสาย AP นะครับผมนะ ชิ้นต่อไปผมขอออกเป็นไอ รองเท้าลด cooldown ก็แล้วกันผมว่า ถ้ามี ulti มันจะแรงมากมันจะ burst ทีเดียวเลยฮะ มันจับปุ๊บแล้วยิงปับปับปับตายเลยนะฮะมันเอาไว้แบบยิง trade พวก ตัวที่เราสู้ไม่ได้นะครับผมนะฮะพวกแบบว่า หรือว่าเรายิงสู้อะเล่นสาย AP ยิงสู้ไม่ได้อะไรประมาณนี้เช่นพวกจิงพวกตัวจิงอะไรพวกนี้ นะถ้าของเต็มอะไรอย่างงี้ผมว่าน่าจะวัดกันไม่ได้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไรโอ้โห เกือบตายแล้วกู ผมยังไม่แน่ใจนะว่ารัฐนี่มันยิงสู้ตัวอะไรได้บ้างนะครับผมนะเอาเป็นว่าถ้า อะไรมึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ย เฮ้ยโอ้โห ตายอยู่ตายอยู่โอ้ยเสียแค่ดาวเลยกู คือวาระนี่มีถ้าเล่นสาย AP เวลา ulti ปุ๊บแล้วยิงมันจะแรงมากนะครับผมนะ ชิ้นที่3ผมขอออกเป็นธนูตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าผมจะเอา passive มันนะครับผมนะในการแบบยิงหลายเป้าหมายนั่นเองนะครับผมนะฮะ แล้วมันจะแบบ damage มันจะกระจายกันแบบสุดยอดมากนะผมบอกไปเลย เฮ้ยโอ้ยเหี้ยมันแฟดเฮ้ยโอ้มันไม่ ulti เหรอ เฮ้ยมันก็แรงนะนี่มันก็แรงเฮ้ยไอ้เหี้ยโดนลมอีก โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ผมไม่คิดว่ามันจะแฟดไงไอ้เหี้ยกูก็เดินอย่างห้าวเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันจับยิงยิงอู้อู้อู้เห็นปะโอ้คีเวทรัวๆเลย โอ้โหโอ้ไม่ได้คิว ขอเอ็กซิสได้ปะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนไม่เอาเหรอกูเข้าเองยิงยิงเรียบร้อย เฮ้ยโอเลน่าโอเลน่าอะไรโอ้โหแรงแรง ยิงงานคโนยัดหน้าครับผมระยะเผาขนกลับบ้านไปซื้อ <laughs> ไปซื้อเฉยไปซื้อไอเทมนี้ก่อนนะจำเป็นครับผม โอ้ยแค่10 คิวแล้ว นอกนั้นก็ออก AP ล้วนเลยนะครับผมนะฮะ ผมจะออกเป็น หมวกก็แล้วกันเพิ่มพลังเวท 40% ฮะ มันจะได้ยิงแรงขึ้นนั่นเอง เฮ้ยโอ้โหเหี้ยจับพลาดกู เฮ้ยเอา เฮ้ยยิงอยู่ยิงอยู่โอ้โหแรงนะแรงนะแรงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย passive มันขึ้นเฮ้ย เออตายหนึ่ง โอ้ลิงมาอีกชิบหายมัน มาจ้องจะล้วงแต่ผมแล้วฮะ มันก็ต้องล้วงอยู่แล้วครับผมเพราะว่าผมตัว damage โอ้โห เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโอ้เรียบร้อยกู โอ้ลิงล้วงกูเรียบร้อย โอ้โหยังเยอะแล้วทีมกูหายไปไหนหมดวะกูก็วิ่งตามทีมอยู่เมื่อกี้ โอ้โหเรียบร้อยแตก โอ้โดนล้วงฮะ ตามอยู่น้อง เอ้าไอ้เหี้ยไปจับร่างแยกเฉยเลย อะไร โอ้ยโอ้ตายอยู่ ไปเห็นป่ะเห็นป่ะเห็น skill 3ป่ะไอ้เหี้ย โอ้ก็ skill 3นี่ถ้าเล่นสายปกตินี่โคตรเบาฮะ แต่ถ้าเล่นเป็นสาย AP ถ้าเวลามันจะตายพวก skill 3ไปแม่งติดคีเวทด้วยนะครับผมเลยเป็นอะไรที่แปลกมากครั้งที่ skill 3ไม่มีเวทนะฮะเอ้ยหรือมีวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่ใช่ main วารัสนะครับผมนะผมก็ไม่เลยแปลก passive หรืออะไรผมยังไม่ค่อยรู้เลย ของ ulti มันเนี่ย โอ้แต่สังเกตได้นะครับผมนะเขาเรียกว่า damage เวทนะครับเวลายิงเป้าหมายหมู่เห็นป่ะนี่คือ damage เวทเป็นสเก็ตเวทนะ111นะถ้ายิงเป้าหมายหมู่มันจะ111เท่ากันหมดเลยนะฮะคือมันจะแรงมาก แต่ถ้าเป็นแบบในสาย AP นะเวลายิงแยกเนี่ยมัน damage คีมันจะเบาลงนะ จากเป้าหมายหลักนะ โอ้เห็นป่ะเห็นคีเวทด้วย200เอ้ยไม่ใช่คีเวท damage เวท200ฮะ อ้าวมันก็ไม่ได้มีนี่หว่า สำหรับ skill หนึ่ง skill หนึ่งเป็นก็เป็นกายภาพล้วน แต่เวลาใกล้จะตายมันจะติดคีเวทด้วยนะฮะไอ้เหี้ยเพราะเป็นผลจาก item orb นะครับผมนะ Infinity Orb เป็น item ที่โกงมากฮะ item นี้ เนี่ยปะเมื่อกี้ผมยิงไปก็ไม่มีเวท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหูเยโซ บอกได้นะบอกได้นะ เฮ้ย ยิง เฮ้ยเฮียกาเลนอีกละ ผม ไม่โคตรเกลียดบินวอลของยาโซเลย เฮ้ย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 ลิงเพื่อนอยู่ตรงนี้ ลัดโอ้โหเฮียมันช้าไปไม่ทัน ยิงป้อมโห นัดละ299โคตรแรง เฮ้ยกระเด็นแตกนะแตกนะงี้แตกนะโอ้โหเรียบร้อย แตกนะแตกนะโอ้โหแรงแรงจัด โอ้เป็นไงเป็นไงนาซัต AP อุ้ยได้ item จากเกาะเวทแล้วอ่ะเฮ้ยป้อมยิง โอ้โหโอ้โหแตกนะโอ้โห ผมบอกแล้วฮะผมเล่นอะไรแปลกๆแต่ว่ามันเล่นแปลกแต่โกงจริงผมบอกเลย ตอนแรกผมไม่คิดว่าตัวนี้มันจะเล่นสายเวทได้นะเฮ้ยเอ้า ชิบหายละโอ้โหไอ้เหี้ยลิงมันหายตัวมาแล้วยาโซกด ulti โอ้โหลิงมันหายตัวมาแล้วกด ulti ฮะ โอ้โหแล้ว combo กันเลยครับผมนะฮะผมเอาโล่ป้องกันดีกว่าโอเคผมว่าผมเอา spell ป้องกันมาด้วยมันจะได้เกาะขึ้นมาเยอะๆ เอ้ยจบได้เลยปะเนี่ย โอ้โหกำลังมันเลย16 คิว โอ้ยเรียบร้อยครับผม น่าจะจบเลย เรียบร้อย โอเคนะครับผมนะฮะก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมนะสำหรับวารัสนะครับผมสาย AP ฮะผมบอกเลยสายนี้โกงจริงนะครับผมนะแต่ผมก็ พูดเป็นพิธีไปก่อนนะว่าไม่แนะนำนะครับผมนะแต่มันโกงจริง โอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวผมพาไปดู damage นะครับผมว่า damage เนี่ยสำหรับสาย AP มันจะแรงขนาดไหน โอ้โห16 kill อะครับ โอ้โหดู damage ฮะ ผมไม่ได้รัดนะครับผมนะดู damage 33,000นะครับผมนะดาเวน32,000คือผมทำ damage ได้สูงสุดในทีมเลยนะครับผมนะเห็นปะบอกแล้วสายนี้แรงจริงครับผมทำ damage ได้จริงฮะ โอ้โห ตอนแรกผมไม่คิดเลยว่ามันจะเล่นได้เนี่ยตัวนี้ <laughs> โอเคนะก็ bye ครับผม